ในกรณีที่ เรา ต้องการที่จะ ทำการ standardize ตัวเครื่อง สำหรับวัดตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างพวก powder หรือว่าเป็นพวกเม็ด pellet อย่างนี้นะครับ เราเปลี่ยน port มาใช้เป็นตัว port insert for sample ครับได้เลยครับ เป็นตัวทำการ standardization เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใช้ตัวนี้เลยนะครับ เปลี่ยนใช้ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใช้ตัว port insert for sample ครับเนี่ยเป็นการทำ standardization เลย แล้วเราก็อ่านด้วยแผ่นดำครับ แล้วเราอ่านด้วยแผ่นขาว วางอย่างนี้เลยครับ แล้วค่อย อ่านตัวอย่างเข้าไปในถ้วยตัวอย่างอย่างนี้ ปิดฝานะครับ และยิงอ่านตัวอย่างได้เลย นะครับ ค่าที่อ่านมาก็จะตามนี้ ขอบคุณครับ